มใครสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม3คนนะครับตัวตึงของลาชูรี่สไตล์นะครับวันนี้จะพาไปตบเอเสียติดเบาเอเสียโซโซนะครับอ้าวพูดฮัพีกหวยเฮ้ยโอ้โหต้องกดคุณต้องกดพี่ผมกลับแล้วครับคุณน่าจะทำได้ใค่ะที่บ่อยบินบักพี่ผังโซล้ง เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะกูบอกว่าเรียวกูเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะไม่มีน้จะเอาน้เนียวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเอาข้าวเหนียวไปเคี้ยวปะล่ะกูร้มอิดถึงูคนเดียวเอาี่งอยากุกเจียวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะควายลงมาตายก็ได้ใ่ไมเฮียเอโดไปทำไมเฟียเยโไปะลู่้มึงงนเดเอย

มีตัวมีตัวเลลูกัวลมลมลมหมายตามดิหมายนดิลมลมลมหมายตามไลูกบัวช่วยหนูด้วยหัวจ่าขอได้ไหมคนนี้สีเขีดแห่คนนี้ถูกเอเป็นหมื่นหลายคนฟังขอได้ไหมคนนี้สีเขียดด่าัดัดัดอุ้ยอ๋ออ๋อเจาล็ ไม่รอสุดท้ายก็ไม่หลอดไม่หลอดไอ้ตัวนี้เลยคุยโง่ไหมเดียวดิมึงไอ้เที่ยไม่ได้สวยกันสักครั้งเลยนะมือไงให้กระจกไอ้แห่กระจกเอ้ยรู้จักไหมเดียวเที่ยวหวานป้าลิงนี่ไงไหมเดียวเที่ยวหวานในมือไงสัตว์ไหมเดียวเที่ยวหวานจริงด้วยเป็นไงอ่ะมึงไอ้น้องคุยร้องดิีอ่ย สวัสดีครับพี่คือตอนนี้พวกผมพวกผมสามคนกับผู้หญิงหนึ่งคนนะครับก็ทำการทำธุรกิจสำเร็จแล้วนะครับคือจบไอแกลงโนนีนตัวเสี่ยวโซโซเสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับสกอร์สกอร์ทั้งหมดก็คือเจ็ดเจ็ดห้าเพื่อนโอเคครับผมชาชาจินกี้ฮารขอบคุณครับ